จุดประสงค์ของชีวิตคือการพัฒนาจิตวิญญาณ Advanced Soul คืออะไร วิญญาณขั้นสูงเป็นบุคคลที่รู้แจ้งจุติลงไป ในชีวิตนี้มีวัตถุประสงค์เฉพาะและภารกิจ เพื่อยกระดับพื้นที่หรือมุมของโลกของพวกเขาเป็นหนึ่งในแสงและตนเองที่สอดคล้องกับแหล่งที่มา คนอื่นชอบที่จะเรียกพวกเขาว่าวิญญาณเก่า เนื่องจากพวกเขาได้เกิดมาในโลกนี้หลายครั้งเมื่อเทียบกับคนอื่นๆ พวกเขาเป็นวิญญาณที่ก้าวหน้าไปอีกขั้นของความรู้ทางจิตวิญญาณ การรับรู้และความสมดุล มองเห็นวิญญาณชั้นสูงได้อย่างไร วิญญาณชั้นสูงมีลักษณะที่แตกต่างจากมนุษย์ธรรมดามาก พวกเขาปรากฏตัวเกินภูมิปัญญาดั้งเดิม พวกเขาจ้องมองทะลุทะลวง เมื่อวิญญาณชั้นสูงจ้องมองคุณ คุณรู้สึกราวกับว่าพวกเขามองผ่านจิตวิญญาณของคุณ การจ้องมองของพวกเขานั้นลึกมาก มันแทรกซึมลึกลงไปในแกนกลาง ดวงตาของพวกเขามั่นคงและเคลื่อนไหวไม่มาก พวกเขาตระหนักดีถึงสิ่งที่อยู่ภายในและภายนอกของคุณ ดวงตาของพวกเขาเปล่งประกายด้วยแสงแห่งสันติภาพอันลึกซึ้ง ความเมตตาและสติปัญญา พวกเขามีสัมผัสที่นุ่มนวลและสะดวกสบาย สัมผัสของพวกเขาเบามากบนผิวและดูเหมือนว่าจะนำมารักษาให้กับคนที่ทุกข์ทรมานจากปัญหาใดๆ ในแง่มุมต่างๆของชีวิต รัศมีของพวกเขานั้นลึกและนิ่งมาก พวกเขาระบายอากาศแห่งความเงียบสงบ การปรากฏตัวของพวกเขามีความสะดวกสบายมาก และทำให้คุณรู้สึกสบายและผ่อนคลาย พวกเขาเงียบสงบมากจนคุณรู้สึกว่าตัวเองสงบสุข ราวกับว่าไม่มีสิ่งใดในเชิงลบที่สามารถขับไล่ความสงบนั้นออกไป แม้ว่าปกติแล้วพวกเขาจะเงียบ แต่การปรากฏตัวของพวกเขาพูดเสียงดัง พวกเขาจริงใจในการโต้ตอบ ทั้งหมดของพวกเขาเนื่องจากจิตวิญญาณชั้นสูง เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีสติและรับรู้อย่างลึกซึ้ง พวกเขากระทำและพูดด้วยความจริงใจและความมั่นใจ คุณไม่สามารถคาดหวังให้พวกเขาไม่ซื่อสัตย์ เพราะวิญญาณของพวกเขาได้รับการนำทางด้วยปัญญาและรู้ตัวภายใน พวกเขาเชื่อในสิ่งที่เป็นเท่านั้น สำหรับพวกเขาไม่มีบวกหรือลบเฉพาะสิ่งที่เป็น พวกเขาเหนือกว่าสิ่งที่ตรงกันข้ามสำหรับพวกเขาอาศัยอยู่ในความไม่เป็นคู่ พวกเขามีอยู่ทั้งในออนิสและไม่มีนิส ชีวิตของพวกเขาคือการเดินทางอย่างต่อเนื่องในทุกอาณาจักรหรือทุกมิติ พวกเขาให้เกียรติเวลาคนเดียว เป็นวิถีชีวิตที่สมบูรณ์แบบของจิตวิญญาณชั้นสูง ที่จะสามารถพักผ่อน เติมพลัง และเชื่อมต่อกับแหล่งที่มา เวลาเงียบๆของตัวเองทำให้พวกเขาแข็งแกร่งและมีเหตุผลทางวิญญาณ พวกเขาดื่มด่ำกับธรรมชาติและเชื่อมโยงกับสัตว์ การพักผ่อนที่ชื่นชอบมากที่สุดของพวกเขาคือการใช้เวลากับธรรมชาติ ไม่มีอะไรจะเต้นความสดชื่นและความเงียบสงบที่ธรรมชาตินำมา พวกเขาคิดว่าธรรมชาติมีวิญญาณที่ตอบสนองอย่างลึกซึ้งกับวิญญาณของพวกเขา สัตว์ตอบสนองต่อพวกเขาอย่างกระตือรือร้น ราวกับว่าพวกเขาเข้าใจทุกคำ แม้แต่สัตว์ที่ดุเดือดที่สุดก็ยังคงวางการป้องกันในที่ที่มีอยู่ ความรักของพวกเขาคือเข็มทิศ พวกเขาไม่ได้รักเพราะมันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง พวกเขารักเพราะนั่นคือสิ่งที่พวกเขาเป็น ความรักเขียนด้วยยีนของพวกเขา และความรักนี้เป็นเครื่องมือหลักที่พวกเขาใช้เพื่อนำทางผู้อื่นไปสู่เส้นทางที่ถูกต้อง ฟังถึงตรงนี้สองตาก็เพียงพอแล้ว ขอบคุณเพจครูปุ๊ย The Angel The ANGEL Spiritual มาณที่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟัง ขอให้ทุกท่านได้ประโยชน์ทุกๆคลิปเสียงค่ะ สวัสดีค่ะ